อยู่
สวัสดีครั
สวัสดีครับช่างเที่ยว
บช่างเที่ยว วันนี้วันอาทิตย์อีกแล้ววันหยุดสุดสัปดาห์ช่างเที่ยวพามาเที่ยวไหนครับ
ครับ ใช่ มาที่
คาเฟ่
คาเฟ่
ชื่อร้านว่าสองไร่
สองไร่
<laughs> สองไร่หนองบอนแดงนะคะตามชื่อป้าย
วันนี้วัน ที่5เลย วันที่5จะไปหาบ้านคุณยาย
เนน้อยกำลังจะกลับบ้านคุณยายก็เลยพามาแวะ
5 วัน <laughs>
ก็เลยพามาแวะคาเฟ่หน่อยก็คืออันนี้เขาเปิดได้ประมาณ
หลายเดือนแล้ว
แต่พอดีคือเรามีจังหวะเราก็เลยแวะมาเนาะก็คือมันจะเข้าได้2ทางเนาะถ้าเกิดตามหมุดนะแต่จริงๆแล้วก็คือเราต้องอ้อมมาตรงเนี้ยมันมาจอดรถแล้วเขาก็จะมีซุ้มเป็นซุ้มให้เรารอเข้าแล้วก็จะมีน้องออกมาคอยแจ้ง การเข้าออกว่าลูกค้าข้างในเต็มหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องรอตามคิวเนาะ
นี่เราก็อยู่ระหว่างการรอ
ใช่เรากำลังนั่งรออยู่
ข้างหน้าข้างๆก็จะมีสแกน
ถ้าเกิดมี ถ้ามีโต๊ะว่าง แล้วเงี้ยเดี๋ยวน้องเขาก็จะออกมาแจ้งเราเขาก็จะไม่ให้ไปเบียดเสียดหรือแออัดกันมากไป
QR code
เราก็ รอต่อไปเดี๋ยวพาเข้าไปชมวิวข้างในกันค่ะ
ติ้วนิ้ว
อยู่มายัง
แล้วได้เข้าแล้วครับ <laughs>
น้องบอกว่าวันอาทิตย์อะเนาะมันก็ตรงกับสิ้นเดือนด้วย คนก็เลยเยอะหน่อย ไปไหนๆมาแล้วก็เข้าไปดูกัน
ผมลืมบ้านของเขา
สวัสดีครับ ครับ ไม่นานครับแป๊บเดียว <laughs>
พอดีว่า คิวอาหารยาวกลัวลูกค้าเข้ามาแล้วก็จะหงุดหงิดครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ว่างแล้วโล่งแล้วครับ
อ๋อ ครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
มีห้องแอร์ด้านใน2ห้องนะครับ แล้วก็มีโซน outdoor ด้านนอกนะครับ
ครับ
ตรงไหนดี
ลองเดินชมก่อนได้ครับ แล้วก็เรียกน้องเสื้อเขียวได้เลยครับ
ครับผม
มีหลายโซนเลยนะครับ ก็จะมีโซนด้านใน
อืม
ตรงนี้ก็ได้มั้ง
แต่ถ้าห้องแอร์จะอยู่ด้านใน2ห้อง
พอเรานั่งข้างนอกก็ได้เล็กๆไม่
เอาตรงนี้ก็ได้ไหม
ได้
เป็นไร
เออโอเค
ครับ
เราสั่งอาหารนี่หน่อย
ครับผมเดี๋ยวให้น้องเมนูไปให้โต๊ะ
เดี๋ยว จัดสวนน่ารักดี เออไปริมน้ำไป
ตรงนี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวพี่ขอเก้าอี้อันนึงเนาะ ผมก็จะ
ฮัตตี้
ขอยืมหน่อยครับขอยืมหน่อยครับ <laughs> มีขอยืมหน่อย
ขอยืมหน่อยครับ <laughs> ขอยืมหน่อยครับ นายน้อยกินอะไรครับ
นายน้อยอยากกินอะไร หนูอยากหิวน้ำ
เอา โหเป็นอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่มีลูก
อ๋อจะกินลาบส้มตำเลยเหรอลูก
ทีนี้น่าจะเอาไปให้ป้า
ป้ากินอะไรดีคะ ที่นี่ก็จะมีทั้ง อาหารคาว
มีไก่ไหม
มีไก่ไหมไก่ทอดไหมลูก
เออจะกินป่ะ
แล้วมีไก่ทอดไหม
จริงครับ
ปีกไก่ทอดน้ำปลาหนึ่งครับ
นะครับ
ครับมันมีสั่งให้แล้วครับของลูก
มันที่ ป๊าป๊าครับ
ครับ
หนูได้สวัสดีครับพี่ได้
อืม
รู้จักพี่
เก่งมาก
ด้วยเหรอ ใช่
อยากกินยำ
สั่งน้ำสั่งกาแฟให้หน่อย
เอาละค่ะลาเต้เย็นหนึ่งค่ะ
ลาเต้เย็นนะครับ
ครับ แล้วก็เอา มะพร้าวนมสดหนึ่ง
มะพร้าวนมสดปั่นนะครับ
ครับ ยำยำยำ ยำหมูยอยำถั่วยำวุ้นเส้นเอายำวุ้นเส้นโบราณหนึ่ง
ยำวุ้นเส้นโบราณ
ครับแค่นี้ก่อนครับ แต่น้อยอยากกินไก่ทอด
ใช่เดี๋ยวพาเดินชมข้างรอบ
คือลูกค้าเขาก็จะแบบไม่ปล่อยให้แออัดกันเกินไปนั่งเว้นระยะนะคะทุกคนในอันนี้จะเป็นตรงในซุ้มกล้วยแล้วก็มีรอบเลยในโซนห้องแอร์ก็มีนะคะส่วน
ๆส่วนห้องแอร์ก็มี
โซนข้างนอกธรรมชาติก็มีเยอะเลย คือชอบมากอ่ะ มันเขียวขจีมันสดชื่นฝั่งข้างหลังก็เป็นป่าปาล์ม
ร่มรื่น
เป็นสวนปาล์มตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำ
เงินนั้น เรามาสำรวจในห้องนู้นได้ไหม
อ่ะไปชมกันป่ะป้าพาไปชมตามน้องมาเลยครับ
ตามนั้นนะครับ
เมื่อกี้ไปเดินมาเป็นไงบ้างลูกสถานที่
สบายครับ
สถานที่สวยงามไหมครับ
ใช่มีช้อนกับส้อมต่อ
สถานที่มีช้อนกับส้อมด้วย นายน้อยสั่งอะไรมาทาน
ไก่ย่างครับ
เหรอนายน้อยทานไก่ย่างเลย
มะพร้าวนมสดลาเต้ ขอบคุณครับ
ทำไมแกะไม่ได้วะ
นี่นี่ เดี๋ยวกันนะหนึ่งสองสาม ว้า
อ่าฮะ
ได้แล้ว นี่เลยตามชื่อร้านเนาะก็สองไร่หนองบอนแดง มันเป็นชื่อวัดใช่ไหม หนองบอนแดงหรือมันเป็นตำบลเนาะแต่มันก็มีวัดอยู่ตรงปากทางเนาะ
มันน่าจะเป็นตำบลป่ะเออน่าจะเป็นตำบล ใช่ ใช่
อันนี้ของตันเป็นมะพร้าวนมสดคาราเมลเดี๋ยวมาชิมกัน ส่วนอันนี้เป็นลาเต้เย็น โอ้ยในนั้นบริการอันนี้ของหมามีค่ะ อันนี้ลูกกินได้นะมันเป็น coconut milk
Coconut milk
coconut milk เมื่อกี้บอกเขาเข้าห้องน้ำบอกว่าให้ลูกอ่ะออกไปล้างมือก่อน ลูกบอกว่า no
มันจะแฮน
ลูกบอกต้องเป็น
มันจะแฮน
wash your hand
Wash your hand <laughs> Wash your hand <laughs> เออแน่นอน
ปวดตับกับอีลูก
แล้วเป็นไงบ้างไปเดินดูสถานที่
สวยร่มรื่นมันเขียวอะความเขียวมันมีเขียวหลัก มันเป็นหลายเจนอะมันเป็นแบบคือเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวเหลืองเขียวอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลากหลายเขียวอะ
อืม มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะ
แต่ที่ฉันชอบสุดอะในป่ากล้วยอะ
อืมตอนนี้เราอยู่ในป่ากล้วยครับ
ดูสิ เนี่ยดูสิ ใส่เสื้อมาเหมือนโต๊ะไม้ไผ่เลยเนี่ย <laughs> สีเหมือนโต๊ะไม้ไผ่
<laughs>
แต่สวยสวยอะโอเคเนาะ ไม่รู้ว่ามันนั่งชิวๆอะแต่ตอนเนี้ยคือแดดมันร่มละเพราะฝนใกล้จะตก
อืม
เดี๋ยวไปเดินดูกันค่ะเดี๋ยวรออาหารแป๊บนึง เฮ้ย เจ้มจน
เจ้มจน
เจ้มจนอร่อย ลาเต้เย็น หอมกาแฟขึ้นเลย นี่โคโค่นัท อร่อยมันหอมคาราเมล อร่อยค่ะ อร่อยเครื่องดื่มอร่อยอะ
โอเคสมกับล่ำลือ <laughs> มาแล้วอาหารน้อย
ไหนอ่ะ
ไก่ทอดนายน้อยมาแล้วไง โอ้ยยำวุ้นเส้นน่ากินมาก
ตัวนี้
ผมขออนุญาตถ่ายรูปลูกค้าหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับได้ครับผม
ได้ค่ะพี่เอามา
<laughs> เดี๋ยวพี่เขาถ่ายรูปเราเราก็ถ่ายรูปพี่เขา
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ไปน้อยเก๊กรอหน่อย เก๊กรอหน่อยเก๊กรอหน่อยโอเค
ใส่แมสยิ้มทำไม
ครับ <laughs>
ใส่แมสยิ้มทำไม น้องขอถ่ายรูปเหมือนแบบนะลูกนี่
เพจ
ดูชามแรกไก่ทอดน้ำปลาของนายน้อย
อืม
เอาไปข้างนายน้อยเลยนายน้อยหิวไหมครับ นายน้อยถอดแมสได้ครับลูก ต่อไปอันนี้เป็นยำวุ้นเส้นโบราณแต่อยากกินยำ เนี่ยอุ้ยน้ำฉ่ำๆ
อันนี้แบบ พอดีเราทานข้าวมาแล้วก็เลย
มันก็ยัง
จริงๆเขามี
คือ
อร่อยได้อ่ะ
ปลาคังด้วยนะ ที่ดูอ่ะ
ใช่พวกต้มยำปลาคังน่ากินมากเลยอะแต่
เออแต่ดันกินข้าวมาแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ดันไปแวะกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
การทอดออกนะคะ
มา นายน้อยหิวไงก็เลยพาลูก
signature ที่นี่เลยเขาบอกต้มยำปลาคัง
ใช่ปลาคัง พลาดแล้วเรา
แล้วมันเป็นของโปรดเราด้วย
เดี๋ยวอาจารย์ชิมยำวุ้นเส้น
โอเค
มันจะนิดเดียวออกหน่อยมัน
นายน้อยร้อนไหมครับ คือปกติยำวุ้นเส้นอะไปเจอที่อื่นมาจากแห้งๆเนาะ อันนี้แบบวุ้นเส้นแบบฉ่ำๆ
อืม
กุ้ง คือเอาง่ายๆไหมอันเนี้ยไม่ได้อวยคนชลบุรีนะ
โอ้ร้อนร้อน
พนัสบ้านบึงน่ะอาหาร อร่อย
อืม
เราเด็กพนัสฮะ
เข้าข้างกันเองครับ
โอ้โหพนัสกับบ้านบึงเหมือนยายกันเลยฮะเจ๊กพนัสเจ๊กบ้านบึง โอ้ยโอ้ยติด แซ่บไหม
จริงๆเราก็เปิดนานแล้วแหละแต่เราเพิ่งมีเวลาได้มา แล้วอีกอย่างมันเป็นทางผ่านกับพนัส มันก็ไม่ได้ผ่านโดยตรงหรอกก็คือ
อร่อย
จริงๆกับพนัสเราจะไปลงมอเตอร์เวย์ไปลงที่ ดอนหัวฬ่อเออแต่ตรงนี้เราก็ อ้อมมานิดนึงมาที่
อร่อย
บ้านบึงเออ
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมาก
เพื่อจะ พาทุกท่านมา ดูสถานที่นี่แหละ
คือเวลาเราจะกลับบ้านอ่ะ เราจะ กลับไปบ้านแม่นะคือบ้านแม่ตันอ่ะอยู่ที่พนัส แต่บ้านตันอ่ะมันติด มันไม่ได้อยู่ในเมืองพนัสโดยตรงมันติดออกมา เกือบถึงเส้นถนน331เกือบติดฉะเชิงเทรา เวลาเรากลับบ้านเนี่ยเราจะมาได้หลายเส้นทางมากแต่เราชอบออกมาเส้นนี้ เบี่ยงออกมาทางเส้นนี้ลงบ้านบึงออกบ่อทองออกอะไรหาที่เที่ยวธรรมชาติระหว่างก็คือออกไปนิดนึงให้มันได้ที่เที่ยวเพื่อ พาลูกเที่ยวด้วยเนาะแล้วเราตัวเองเราก็มีเวลาว่างแค่วันอาทิตย์วันเดียว วันเสาร์เราก็ทำงาน เราก็พยายามแบบลัดเลาะ และบ้านบึงกับบ่อทองตอนเนี้ย สถานที่เที่ยวร้านกาแฟที่เป็นธรรมชาติขึ้นเยอะมาก และแบบสวยๆมากเลย
อืม นี่ก็หนึ่งสถานที่แหละ
ใช่ใช่ อันนี้เขาโปรโมทมาช่วง
<laughs> ชอบในบรรยากาศ
เขาทำแล้วเขาเปิดแล้วเห็นพี่เขาโปรโมทกันในเพจ เราอาจจะมาหลายรอบแล้วแต่เราก็กลัวช่วงอะไรที่มันเปิดใหม่ๆอ่ะเราก็จะกลัวคนเยอะแต่ผิดคาดคือที่นี่พี่เขาจัดระเบียบดีมากถ้าคนเต็ม
จัดระบบดี
ในครัวทำอาหารไม่ทันเขาจะยังกั้นไม่ให้ลูกค้าเข้ามา กันไม่ให้แออัดใช่ใช่เพื่อเหมือนแบบอย่างเราเลยไปกินอะถ้าบางร้านอะรับแล้วรับมาแต่แบบ
เพื่อไม่ให้อารมณ์เสีย
ในครัวทำไม่ทันอาหารทำไม่ทันอย่างเงี้ยเอออันนี้มาคือหนึ่งจุดแรกเลยมีน้องคอยเช็คถือวอเช็คเลยว่า
มีโต๊ะข้างในไหม
โต๊ะว่างไหมอะไรไหม ว่างเสร็จปุ๊บพอเข้ามามีน้องต้อนรับอีกสองคน
อ่า
เชิญแนะนำเมนูอะไรเรียกได้เลยแล้วก็
เครื่องเว้นระยะห่างไม่ต้องกลัวเลยนะความปลอดภัย
อาหารก็รอไม่นานแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเองสั่งมาสองอย่าง
แล้วนี่ไง เรากินข้าวได้ไงเรากินใหญ่เลยนี่นี่นี่คนพวกมันกิน
ดู ในน้อย ดูความสุขของในน้อย
อร่อยครับว้าว
อร่อย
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 ไหนยกนิ้วดิอร่อยอะยกนิ้วด้วย มองกล้องเลยครับผม
มองกล้องดีครับผม
ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้
อร่อยครับ
โอเค
แต่เขาแต่สติกเกอร์ให้หนูด้วยอร่อย
ยำวุ้นเส้นอร่อย มะนาวแบบมะนาวจัดๆอะ แบบ ปวดกรามเลยอะ มันอร่อยแบบกินแล้วมันจี๊ดจ๊าดเลย
เฮ้ยเดี๋ยววันมารับลูกแวะมากินต้ม
ต้มยำปลาคัง
<laughs>
เฮ้ยอยากกินอยู่แต่เราอะ ขนาดกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเมื่อกี้ว่ากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมา เราก็กลัวว่า
ก็นี่แหละกลัวมาแล้วมันรอนาน
เรากลัวแล้วคนเยอะ
ก็เลยต้องกินมาก่อน
ก็เลยกินรองท้องมาก่อนแล้วอย่างหนึ่งคือมันบ่าย 2 โมงแล้วเนาะยังไม่กินข้าวเที่ยงเลย อร่อย
เป็นไงเด็ด อ๋อ
อร่อยมากถูกใจมากเลยอ่ะมันจี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะดูดิ
อืม
กุ้ง
ช่ำ
ลูกโดดหอมพริกขี้หนูสวน
ๆอืม เจ๊ชอบเขาละ
มะนาว
ลองกินพริกขี้หนูเม็ดๆให้ดูดิ
เฮ้ยไม่ดีมั้ง เดี๋ยวน้ำไม่พอ กินข้าวกัน
กินเนื้อ
ขาเขามองไม่เห็นเลย
หนูไม่ใช่กระดูก หนูไม่ได้กินหนูเอาหนัง เนื้อออกมา
แอนน่าถูกใจสิ่งนี้ เยี่ยมเลย เยี่ยมจังเลย
เยี่ยม
เยี่ยม น้อยๆหลุดใจสิ่งนี้ ลงมา ระวังตกล่องนะ
ไปไง อิ่มไหมครับ อิ่มไหมคะ
อิ่มครับ
โอ้ยคิดถึงเขา เดี๋ยวหมดเวลาแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วกลับได้เวลากลับไปส่งนายน้อยัไปหาคุณยายแล
คร บ ครั้ บ
ว วันนี้ทำยังไง
วันนี้กินไก่ย่างแบบ
ไก่ทอด
ไก่ทอดใช่
ไก่ทอดหมดเลย
ไก่ทอดแบบ
แบบอะไรคะลูก
กระดูกเนี่ย
เหลือแต่กระดูก <laughs> กระดูกเยอะ
กระดูกเยอะ
เนื้อเยอะแต่หนูกินเหลือแต่กระดูก
กดใช้
ค่ะ
กดแชร์ของช่างเที่ยวด้วยนะ
เอาใหม่เอาใหม่ฝากคุณผู้ชมยังไงครับ
กดคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ของช่างเที่ยวด้วยนะ
กด
บ๊ายบายวันนี้นะแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันนะครับ
สำหรับวันนี้ นายน้อย สวัสดีครับ โอเค ค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>